สวัสดีจากครัวอลังการไม่ได้เจอกันมาตั้งนานแล้ววันนี้เราจะมาทำราดหน้าหมูหมักทำจริงเป็นรวมมิตรเพราะมีกุ้งด้วยมีหมูด้วยเราเราหมักหมูไปแล้วหมักหมูด้วยด้วยอะไรนะด้วยด้วยน้ำมันใช่ไหมน้ำมันแล้วก็ซีอิ๊วอะไรนะไออซอสกุ้งรสซอสผัาเขียวแล้วน้ำมันแล้วน้ามันแล้วก็อะไรทั้งหู้ เนี่แหละแล้วไ้ไข่ไข่ด้วยโอเสร็จแล้วก็ลงหม้อคุณตอ่ะโอ้ยเดี๋ยวจะใส่แปงเอาไปยัดใส่ลงไปเลยเสร็จพ่อไป่ใส่น้ำลงไปเยบ้อยมากกินั้างบนกินั้างบนโอ้ยอ oh. ่ะเดี๋ยวมันจะออกก่อน มีคณะมีขนมปีมีมีมีนี่อะไรนคนตลอดเวลานคนคนตลอดคนตลอเวลาคนคนคนยังไม่เหนียวนะเดี๋ยวเหนียวเดี๋ยวเหนียวเหนียวี่แสงไปอีกนิดนึงรีเดี๋ยวเหนียวมากนะมันร้อนเออพอแล้วอยค่ะอันนี้ต้องถอยออกมาค่ะพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะยังเหนียวมากค่ะเดี๋ยวติดฟัน หมองูไหมล่ะอะไรอีกไหมอีกนิดนึ่งอีนี้หนึ่งหมดมังเลยเร็วแล้วเหมือนเป็นแม่มดกำลังปรุงยาปรุงยาปรุงยาปรุงหัวเชิญปรุงแล้วหัวเชิผัดเส้นผัดเส้นเอากระทะมาโอเคจุกแล้วเจุกแล้ว นี่แรกน้ำก็เดี๋ยวเนี่ยอุ่นเลยอุ้ยเอ,เอาไปเลยนะให้เอาไปฟองอร่อยดีโอ้แม่กูแข็งขังนมากเลย